ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ยนะครับใช้วิธีการห้ามใช้ถุงพลาสติกเพื่อหวังว่าจะยุติปัญหาต่างๆแต่การยุติปัญหาต่างๆยิ่งเพิ่มภาระให้กับประชาชนประชาชนสุดท้าย ภาคเอกชนก็เอาถุงพลาสติกถุงผ้ามาขายให้กับประชาชนเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอีกแต่ถ้าเดินหลักลักษณะเช่นนี้ นะครับให้ชุมชนแก้ไขปัญหาขยะนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนแถมเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นไม่เพิ่มปัญหาให้กับมลพิษไม่เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนประชาชนไม่ต้องเสียรายได้เพิ่มเติมจากการต้องไปซื้อถุงพลาสติกจากภาคเอกชนเพิ่มเติมนี่คือโครงการขยะทองคำที่เรียกว่าเป็นนโยบาย สุดยอดนโยบายชุมชน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับคงเป็นประเด็นที่ตั้งหัวข้อไว้นานแล้ว นะครับเรื่องของขยะทองคำ นะครับเป็นเรื่องที่สามารถจะมาแก้ไขปัญหา ชุมชนเมืองเรียกว่าเป็นสุดยอดนโยบายชุมชนเมืองที่จะมีการแก้ไขปัญหาชุมชนเมืองได้ ขยะทองคำมาจากไหนนะฮะปัญหาหลักๆของประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาจากขยะนะครับที่เกิดขึ้นนะจำนวนมหาศาลหลาย พันตันนะโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและในเขตหัวเมืองต่างๆฮะบางพื้นที่ก็มีถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตันในกรุงเทพก็เกือบหมื่นตันต่อวัน ปัญหาหลักๆที่เกิดจากขยะนะครับก็มีทั้งวัสดุที่มีความพร้อมและไม่มีความพร้อมนะครับที่จะไปทำการย่อยสลายโดยส่วนใหญ่ต้องใช้ในการย่อยสลายหลายปีแล้วก็ส่งผลต่อสัตว์น้ำนะสัตว์ทางทะเลส่งผลต่อทางบกซึ่งมีทั้งขยะเปียกขยะปกติแล้วก็ขยะรีไซเคิลที่สร้างปัญหา หากพูดถึงขยะถ้าดูทั่วไปกทมก็ทำการมีรถจัดเก็บขยะเป็นที่เรียบร้อยมาก่อนกันแยกกันนะไม่ว่าจะเป็นกทมไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดก็แยกกันขยะเปียกขยะไม่เปียกนะครับขยะ สารเคมีนะแต่จนถึงปัจจุบันนี้ไอ้โครงการดังกล่าวก็พับไปนะพับไปก็มีการแยกอีกเพราะว่ามีหน้ากากอนามัยซึ่งเป็นขยะพิษนะฮะขยะที่ติดเชื้อนะครับเพิ่มสูงขึ้นแต่จนถึงนี้ทั้งหมดก็กลับถูกเอาไปรวมอยู่ที่เดียวกันทิ้งในที่เดียวกัน ไม่ได้มีการกำจัดแยกอย่างที่พวกเราเข้าใจหรือมีกระแสข่าวตั้งแต่เริ่มต้นว่าจะมีการแยกกันเป็นส่ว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 นนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสุดท้ายขยะทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกไม่ว่าจะเป็นขยะแห้งไม่ว่าจะเป็นขยะ ที่เป็นสารติดเชื้อก็ถูกเอาไปรวมกันและเป็นปัญหาสร้างสม มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันบางส่วนก็ถูกเอาไปเผาบางส่วนก็ถูกเอาไปฝังยิ่งฝังยิ่งเผาก็ยิ่งสร้างมลพิษเพิ่มขึ้น สำหรับโครงการขยะทองคำเนี่ยนะฮะมันมาจากไหนฮะก็ผมได้เคยคิดหลักคิดนี้ไว้เมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วนะครับแล้วให้เทศบาลนครเชียงใหม่ทำในยุคของเชียงใหม่คุณธรรม มี นายประกรณ์บูรณุปกรณ์ตอนนั้นเป็นนายกเทศมนตรีได้เริ่มทำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในเขตอำเภอเมืองเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ปรากฏว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเริ่มต้นยังไงทราบไหมฮะ เริ่มต้นเนี่ยหลักคิดเนี่ยผม ได้วางแนวคิดที่เรียกว่าขยะทองคำขึ้นมาขยะทองคำหมายความว่ายังไงในขยะนะมันมีมูลค่า นะครับทางภาครัฐ โดยเฉพาะยุคก่อนเนี่ยเขาเรียกเทศบาลถ้าในทำในกรุงเทพมหานครและทำทั่วประเทศถ้าทำโครงการที่ว่าขยะทองคำทั่วประเทศก็คือแยกขยะ ให้ชุมชนต่างๆประชาชุมชนคณะกรรมการชุมชนทำการแยกขยะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสัตว์เป็นส่วนเป็นขบวนการและนะครับองค์กรของรัฐเป็นคนกลางจัดหาสถานที่ให้ใช้สุสานนะครับใช้สถานที่เขาเรียกว่าพื้นที่สาธารณะนะครับเป็นพื้นที่จัดเก็บเป็นพื้นที่ดำเนินการนะครับจากนั้นก็แยกขยะเป็นส่วนๆการแยกขยะเป็นส่วนๆนะครับก็แยกเรียบร้อยอันไหนขยะที่สามารถรีไซเคิลได้นะครับก็แยกออกมาแล้วจากนั้นให้เอาพ่อค้าคนกลางมาทำการซื้อโรงงานมาทำการซื้อ ชุมชนนั้นๆซึ่งปัญหาปัจจุบันเรามีปัญหาโดยส่วนใหญ่เรื่องของขยะคือเรื่องของปัญหาชุมชนชุมชนก็จะเก็บขยะมาแยกแยกเสร็จมาขายเป็นรายได้สำหรับชุมชน นะครับส่งผลทำให้กรรมการชุมชนประธานชุมชนคณะกรรมการบริหารชุมชนชาวบ้านในชุมชนมีรายได้และสามารถที่จะเอารายได้จากส่วนนี้ไปแลกเป็นทองคำจากตัวเลขนะครับในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ที่เคยทำมาก่อนเนี่ย นะฮะมูลค่าขยะต่อเดือนเนี่ยมีรวมกันเกือบสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะครับสามารถที่จะนำไปจำหน่ายนะฮะเป็นเงินแล้วนำมาดูแลในชุมชนต่างๆนะครับโดยไม่ต้องไปแยกขยะเปียกขยะขยะไม่เปียก ชุมชนมาจะมาทำการแยกเองแบ่งเองดำเนินการเองขยะเปียกก็เอาไปกลบฝังนะครับหรือเอาไปทำลายด้วยวิธีการเผา วิธีนี้จะแก้ปัญหาขยะ ในเขตชุมชนเมืองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานคร นะครับโดยใช้วาทกรรมว่าขยะทองคำเป็นสุดยอดนโยบายการแก้ปัญหาชุมชนเมืองซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาขยะได้ทั้งทางตรงแก้ไขปัญหาขยะได้ทั้งทางอ้อมไม่ต้องรณรงค์นะครับว่าอันนี้เป็นขยะแห้งอันนี้เป็นขยะเปียกสินค้าประเภทนี้ใช้ได้ต้องมีถุงพลาสติกไม่มีถุงพลาสติกมันจะถูกแบ่งแยกและถูกเอาไปใช้อย่างมีประโยชน์ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ยนะครับใช้วิธีการห้ามใช้ถุงพลาสติกเพื่อหวังว่าจะยุติปัญหาต่างๆแต่การยุติปัญหาต่างๆยิ่งเพิ่มภาระให้กับประชาชนประชาชนสุดท้าย ภาคเอกชนก็เอาถุงพลาสติกถุงผ้ามาขายให้กับประชาชนเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอีกแต่ถ้าเดินหลักลักษณะเช่นนี้ นะครับให้ชุมชนแก้ไขปัญหาขยะนะครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนแถมเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนด้วยที่สำคัญไปกว่านั้นไม่เพิ่มปัญหาให้กับมลพิษไม่เพิ่มรายได้ให้กับประชาชนประชาชนไม่ต้องเสียรายได้เพิ่มเติมจากการต้องไปซื้อถุงพลาสติกจากภาคเอกชนเพิ่มเติมนี่คือโครงการขยะทองคำที่เรียกว่าเป็นนโยบาย สุดยอดนโยบายชุมชนเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นดินโดยทาง ที่โดยตามที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกียรติชมพระบารมีขอยิ้มถึงน้ำตา ตายที่อธิบายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตานตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชาว่าไงเราจะประชาอยู่ดีกินดี ตานตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงการ นิยามเป็นความดี ให้นายามวันนี้ ที่เรนา สุสวยสายพระจาสุวรรณคอยตาม คอยตามพระไทยที่เมตตา ถ้ามีใครตามใจไม่คุณไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ดีชมพระบารมี ขออินจึงนางตา พระให้ที่อธิบายเป็นบุญนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ พระท่านตามพระคนไทยคอยตามมาของพระราชาว่าไงนะชาประชาอยู่ดีกินดี พระตอนไหนพระนางไหนไม่คอยฟังจากจุลนี้ สิ่งจุดดี ที่เป็นดีนี้ มีราชาผู้ทรงตา พระท่านตามพระคนไทยคอยตามมาของพระราชาว่าไงนะชาประชาอยู่ดีกินดี พระตอนไหนพระนางไหนไม่คอยฟังจากจุลนี้สิ่งจุดดี ที่เป็นดีนี้ มีราชาผู้ทรงตา